อิเหนา ตอน ศึกกะหมังกุหนิง
ประวัติและความเป็นมาของอิเหนา อิเหนาเป็นวรรณคดีที่มีมาแต่เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี โดยมีที่มาจากนิทานปัญญี ซึ่งเป็นคำสามัญที่ชาวชวาใช้เรียกวรรณคดีที่มีความสำคัญมากเรื่องหนึ่ง คือ อิเหนาปัญญีกรัตปาตี ซึ่งชาวชวาได้แต่งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ชวาพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นทั้งนักรบ นักปกครอง และทรงสร้างความเจริญให้แก่ชาวชวาเป็นอย่างมาก ทรงมีพระนามว่าไอลังคะ ครองราชย์อยู่ที่เมืองดาฮา หรือดาหา เมื่อประมาณพ.ศ. 2512 พระองค์ทรงมีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์ และพระราชโอรสสองพระองค์ เมื่อพระราชธิดาของพระองค์ได้ทรงเสด็จออกผนวชเป็นชี จึงได้แบ่งราชอาณาจักรเป็นสองส่วน คือ กุเรปันและดาหา เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ พระราชโอรสพระองค์โตก็ครองเมืองกุเรปัน ส่วนพระราชโอรสพระองค์เล็กครองเมืองดาหา เนื่องจากนิทานปัญญีหรืออิเหนา เป็นเรื่องราวที่ได้รับความนิยมจากชาวชวาเป็นอย่างมาก เนื้อเรื่องจึงปรากฏเป็นหลายสำนวนหลายฉบับ และเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย ฉบับที่ตรงกับอิเหนาของเรานั้นคือ ฉบับมาลัด ใช้ภาษากวีของชวาโบราณมาจากเกาะบาหลี โดยแพร่เข้ามาสู่ประเทศไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีคำกล่าวสืบเนื่องกันมาว่า พระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกับเจ้าฟ้าสังวาล คือ เจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎได้ฟังนิทานเรื่องอิเหนามาจากนางกำนัลชาวมาลายู ที่ได้มาจากเมืองปัตตานี พระราชธิดาทั้งสองพระองค์ทรงโปรดเรื่องนี้มาก จึงมีพระราชนิพนธ์นิทานเรื่องนี้ขึ้น เจ้าฟ้ากุณฑลทรงนิพนธ์บทละครเรื่องดาหลัง ส่วนเจ้าฟ้ามงกุฎทรงนิพนธ์บทละครเรื่องอิเหนา แต่คนทั่วไปมักเรียกบทพระราชนิพนธ์ของทั้งสองพระองค์นี้ว่า อิเหนาใหญ่และอิเหนาเล็ก นิทานปัญญีของไทยจึงมีสองสำนวนตั้งแต่นั้นมา แต่เนื่องจากอิเหนาเล็กมีเนื้อเรื่องที่ไม่สับสนเหมือนกับอิเหนาใหญ่ อีกทั้งชื่อตัวละครก็เรียกไม่ยาก คนทั่วไปจึงนิยมอิเหนาเล็กมากกว่า เมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพ.ศ. 2310 ต้นฉบับวรรณคดีเรื่องอิเหนาทั้งสองเรื่องก็สูญหายไป และในสมัยธนบุรีได้มีการเก็บรวบรวมวรรณคดีเก่าๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่มาไว้ในราชสำนัก สมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็ทรงพระราชนิพนธ์บทละครอิเหนาขึ้น โดยยังคงเค้าโครงเดิม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้พระราชนิพนธ์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยใช้เค้าโครงเรื่องของอิเหนาเล็ก และทรงพระราชนิพนธ์ใหม่ให้สั้น และสอดคล้องกับท่ารำ โดยรักษากระบวนการเดิม และพระราชทานให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ที่เชี่ยวชาญในการละคร นำไปประกอบท่ารำ และฝึกซ้อมจนเห็นสมควรว่าดี แล้วจึงรำถวายให้ทอดพระเนตร เพื่อให้มีพระบรมราชวินิจฉัยอีกครั้ง กลอนบทละครรำเรื่องอิเหนาจึงได้เสร็จสมบูรณ์ ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่า เป็นยอดของกลอนบทละครรำ
ประวัติผู้แต่ง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทย ทรงประสูติเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2310 พระองค์ทรงเป็นพระบรมราชโอรสองค์ที่ 4 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และกรมสมเด็จพระอมรินทรามาตย์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 2 แห่งราชวงศ์จักรี ในสมัยของพระองค์เป็นสมัยที่วรรณคดีเจริญที่สุด วรรณคดีในสมัยนี้หลายเรื่องได้รับการยอมรับว่าเป็นยอดของวรรณคดี พระองค์พระราชนิพนธ์บทละคร และส่งเสริมให้มีการหัดเล่นละครทั้งนอกและใน ในส่วนของผลงานของพระองค์ในด้านภาษา ศิลปะ และวัฒนธรรม ก็เป็นที่ประจักษ์เด่นชัดแก่สายตาชาวโลก ลักษณะคำประพันธ์ บทละครรำเรื่องอิเหนา มีรูปแบบการแต่งกลอนบทละคร ซึ่งมีลักษณะบังคับเหมือนกลอนสี่สุภาพ แต่ละวรรคมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า เมื่อนั้น บัดนั้น และมาจะกล่าวบทไป โดยคำว่าเมื่อนั้น ใช้กับตัวละครเอกของเรื่อง หรือตัวละครที่เป็นกษัตริย์ คำว่าบัดนั้น ใช้กับตัวละครสามัญ และคำว่ามาจะกล่าวบทไป ใช้เมื่อขึ้นตอนหรือเนื้อความใหม่ สำหรับจำนวนคำในแต่ละวรรคอาจมีไม่เท่ากัน เพราะต้องให้เหมาะสมกับท่ารำและทำนองเพลง นอกจากนี้ยังต้องมีการกำหนดเพลงหน้าพาทย์สำหรับประกอบกิริยาอาการตัวละคร
เรื่องย่ออิเหนาก่อนถึงศึกกะหมังกุหนิง ในดินแดนชวาแต่โบราณมีกษัตริย์ราชวงศ์หนึ่งคือ วงศ์เทวา แต่เดิมก่อนจะมีการก่อตั้งราชวงศ์นี้ เมืองหมันหยาซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองมากเมืองหนึ่ง เจ้าเมืองมีธิดาสี่พระองค์ซึ่งมีสิริโฉมงดงามมาก พระองค์คิดจะแต่งกายสยุมพรให้กับธิดาทั้งสี่ แต่หากษัตริย์ที่คู่ควรไม่ได้ ต่อมามีเหตุเกิดขึ้น คือมีพระขรรค์ชัยกับธงผุดขึ้นมาที่หน้าพระลาน ทำให้เกิดข้าวยากหมากแพง ชาวเมืองพากันเดือดร้อนโดยถ้วนทั่ว เจ้าเมืองจึงได้ประกาศให้กษัตริย์เมืองต่างๆมาถอดถอนพระขรรค์กับธงออกเพื่อแก้อาถรรพ์ ถ้าผู้ใดทำได้สำเร็จจะยกราชธิดาทั้งสี่และสมบัติให้กึ่งหนึ่ง กษัตริย์เมืองต่างๆพากันมาอาสาที่จะถอดถอน แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำได้ องค์ปตารกาลา เทวดาที่สถิตณเขาไกรลาส ได้มอบหมายให้โอรสทั้งสี่คือ กุเรปัน ดาหา กาหลัง และสิงหันสารี ไปช่วยถอนธงกับพระขรรค์ได้สำเร็จ แต่เทวดาทั้งสี่ไม่ขอรับราชสมบัติ หากขอเพียงแค่ราชธิดาไปเป็นคู่ครองจะได้สร้างเมืองอยู่เอง ส่วนความเกี่ยวพันระหว่างวงศ์อสัญแดหวากับเมืองมันหยานั้นเรียกได้ว่าเกี่ยวดองกันเพราะวงศ์อสัญแดหวารุ่นต่อๆมาล้วนได้ธิดาเมืองมันหยามาเป็นพระมเหสุรี ท้าวกุเรปันมาขอนางหลาอรตา ไปเป็นพระมเหสุรี ส่วนนางดาราวาตีก็ถูกท้าวดาหาขอไปเป็นพระมเหสุรีเช่นเดียวกัน ท้าวดาหาและท้าวกุเรปันจึงสัญญากันว่า ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีพระโอรส และอีกฝ่ายหนึ่งมีพระราชธิดาก็จะให้มั่นหมายกันทันที ท้าวกุเรปันมีโอรสองค์แรกกับพระมเหสีตำแหน่งลิกู ชื่อว่าการัตตปาตี ต่อมามีโอรสกับพระมเหสุรี เป็นหนุ่มรูปงามและเก่งกล้าสามารถชื่ออิเหนา มีพระธิดาชื่อวิยตา ส่วนท้าวดาหามีพระธิดากับพระมเหสุรีชื่อบุษบา และมีโอรสชื่อศรียตา ท้าวกุเรปันมั่นหมายนางบุษบาไว้ให้กับอิเหนา ฝ่ายพระมเหสุรีเมืองมันหยา ได้ให้กำเนิดพระธิดาชื่อจินตลาวาตี ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับอิเหนา เมื่ออิเหนาเจริญวัยจนถึงอายุ 15 ชันษา ก็มีความเชี่ยวชาญเก่งกล้าสมเป็นโอรสกษัตริย์ ต่อมาพระมารดาของพระมเหสุรีเมืองมันหยา ซึ่งเป็นพระอัยยิกาของอิเหนา บุษบาและจินตลาทิวงคต ท้าวมันหยา จึงมีราชสารแจ้งไปยังเมืองกุเรปันและเมืองดาหา ท้าวกุเรปันจึงให้อิเหนานำเครื่องเคารพศพไปร่วมงาน ครั้งอิเหนาไปถึงเมืองมันหยา ได้เข้าเฝ้าท้าวมันหยา และพบกับจินตลาจึงนึกรักคิดใคร่ได้นางเป็นชายา จบพิธีถวายพระเพลิงเสร็จแล้วก็ยังไม่ยอมกลับเมืองกุเรปัน ท้าวกุเรปันเห็นว่างานศพก็เสร็จสิ้นไปแล้วจึงให้คนถือหนังสือไปตามตัวอิเหนากลับโดยบอกเหตุผลว่าพระมารดาทรงครรภ์แก่ใกล้ประสูติ อิเหนาต้องจำใจกลับวัง แต่ได้เขียนเพลงยาวและฝากแหวนสองวงขอแลกกับสไบของนางจินตลา เมื่ออิเหนากลับมากุเรปันก็คิดถึงแต่จินตหรา ท้าวกุเรปันจึงมีพระราชสาส์นเร่งรัดไปยังท้าวดาหาเพื่อจะจัดการวิวาห์ระหว่างอิเหนากับบุษบาให้เป็นที่เรียบร้อย ฝ่ายอิเหนาเมื่อทราบว่าจะต้องแต่งงานกับบุษบาจึงออกอุบายขออนุญาตท้าวกุเรปันออกประพาสป่า และปลอมตัวเป็นนายโจรชื่อมิสาปัญญี ให้พี่เลี้ยงและไพร่พลปลอมตัวเป็นชาวบ้านป่าทั้งสิ้น เดินทางมุ่งหน้าสู่ภูเขา
จากนั้นอิเหนาก็เข้าเมืองหมันหยา ได้ลักลอบเข้าหานางจินตหราได้นางเป็นชายา และได้อีกสองนางคือมายารัศมีและสการวาตีเป็นชายา และรับสังคามารตาเป็นน้องชาย ท้าวกุเรปันส่งสารเรียกอิเหนากลับเมืองถึงสองครั้ง พร้อมทั้งนัดวันอภิเษกระหว่างอิเหนากับบุษบา แต่อิเหนาไม่ยอมกลับ และสั่งความตัดดอนนางบุษบา ท้าวกุเรปันและท้าวดาหาทราบเรื่องก็ขัดเคืองพระทัย ท้าวดาหาถึงกับหลุดปากว่าถ้าใครมาขอบุษบาก็จะยกให้ จรกาเจ้าชายลูกชั่วตัวดำ ซึ่งเป็นละตูเมืองเล็กเมืองหนึ่ง และเป็นอนุชาของท้าวล่าสำ แต่อยากได้ชายารูปงามจึงให้ช่างวาดรูปพระราชธิดาเมืองต่างๆมาให้ ช่างวาดผู้หนึ่งได้เดินทางไปเมืองดาหาและวาดรูปนางบุษบามาสองรูป ระหว่างทางองค์ปตากาหลาไม่พอพระทัยที่อิเหนาหนีการแต่งงานจึงบันดาลให้รูปนางบุษบาหายไปหนึ่งรูป จรกาได้เห็นรูปของนางบุษบาก็หลงไหลใฝ่ฝันถึงขั้นสลบไปในทันทีที่เห็นรูป เมื่อฟื้นมาจึงขอให้ละตูล่าสามเชษฐาไปสู่ขอให้ ท้าวดาหากำลังโกรธอิเหนาอยู่ประกอบกับได้พลั้งปากไปแล้วว่าถ้ามีใครมาสู่ขอจะยกให้ จึงจำใจยกนางบุษบาให้กับจรกาและกำหนดการวิวาห์ภายใน3 เดือน กล่าวถึงกษัตริย์อีกวงหนึ่งสามพี่น้อง องค์พี่ครองเมืองกะหมังกุหนิง มีพระโอรสรูปงามชื่อวิยาสกรรม อยู่มาวิยาสกรรมโอรสท้าวกะหมังกุหนิง เสด็จประพาสป่าได้พบกับภาพวาดของนางบุษบาที่องค์ปตาลกาหลาบันดาลให้หายไป ก็คลั่งไคล้ไหลหลงจนถึงขั้นสลบไปเช่นเดียวกับจรกา ท้าวกะหมังกุหนิงรักและเห็นใจพระโอรสมาก จึงให้คนสืบหาว่านางในภาพเป็นใคร เมื่อทราบแล้วจึงส่งราชทูตไปสู่ขอนางบุษบาจากท้าวดาหา แต่ท้าวดาหาปฏิเสธ เพราะได้ยกนางบุษบาให้กับจรกาไปแล้ว จึงทำให้เกิดศึกชิงนางขึ้น ศึกในตอนนี้เรียกว่าศึกกะหมังกุหนิง
เรื่องย่ออิเหนาตอน ศึกกะหมังกุหนิง เมื่อถึงกำหนดการอภิเษก ท้าวดาหาก็มีสารถึงท้าวกุเรปัน ให้เตรียมพิธีอภิเษก แต่อิเหนาบอกปัด ทำให้ท้าวดาหาโกรธมาก จึงประกาศจะยกบุษบาให้กับใครก็ได้ที่มาขอ เพราะฉะนั้นเมื่อระตูจรกา กษัตริย์รูปชั่วตัวดำ ให้พี่ชายคือละตูราสัมไปสู่ขอบุษบาให้กับตน ท้าวดาหาก็ยอมยกให้ ต่อมาท้าวกะหมังกุหนิงส่งทูตมาสู่ขอบุษบาให้กับวิยาสกรรม ซึ่งเป็นโอรส แต่ท้าวดาหาบอกปฏิเสธ เพราะได้ยกให้กับระตูจรกาไปแล้ว เป็นเหตุให้ท้าวกะหมังกุหนิงโกรธมากและยกกองทัพมาล้อมเมืองดาหา ท้าวดาหาจึงขอกำลังจากพระเชษฐาและพระอนุชา ท้าวกุเรปันมีคำสั่งให้อิเหนาไปช่วยรบ อิเหนาจึงจำใจต้องจากนางจินตราและยกกองทัพไปช่วยรบ การศึกครั้งนี้อิเหนามีชัยชนะ ท้าวกะหมังกุหนิงถูกอิเหนาฆ่าตาย และโอรสคือวิยาสกรรมถูกสังคามรตาฆ่าตาย กองทัพที่ล้อมเมืองก็แตกพ่าย เมื่อชนะศึกแล้ว อิเหนาก็ได้เข้าเฝ้าท้าวดาหา และได้พบกับบุษบา อิเหนาได้เห็นความงามของบุษบาก็หลงรัก และนึกเสียดาย พยายามหาอุบายให้อยู่ในเมืองดาหาต่อไป พยายามหาโอกาสให้ใกล้ชิดนางบุษบา โดยอาศัยศรีตราเป็นสื่อรัก อิเหนาพยายามหาทุกวิธีทุกทาง เพื่อจะได้นางบุษบาเป็นของตน และเมื่อท้าวดาหาจะจัดพิธีอภิเษกระหว่างบุษบากับจรกา อิเหนาก็ใช้วิธีการสุดท้าย โดยการทำอุบายเผาเมือง และลอบพานางบุษบาหนีออกมาจากเมืองไปซ่อนในถ้ำที่เตรียมไว้ และก็ได้นางเป็นมเหสีในที่สุด
คุณค่าด้านเนื้อหา แนวคิดของเรื่อง เรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิง เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงความรักของพ่อที่มีต่อลูก รักและตามใจลูกทุกอย่าง แม้กระทั่งตัวตายก็ยอม ฉากเนื้อเรื่องเป็นเรื่องของชวา แต่การบรรยายฉากในเรื่องเป็นฉากของไทย บ้านเมืองที่กล่าวพรรณนาไว้คือกรุงรัตนโกสินทร์ วัฒนธรรมประเพณีที่ปรากฏในเรื่องคือ เรื่องของไทยที่สอดแทรกเอาไว้อย่างมีศิลปะ ปมขัดแย้ง ตอนศึกกะหมังกุหนิงมีหลายข้อขัดแย้ง แต่ละปมปัญหาเป็นเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงและสมเหตุสมผล 2. ตัวละครในเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิง มีตัวละครมีบทบาทสำคัญปรากฏอยู่มาก ตัวละครมีบุคลิกลักษณะนิสัยที่โดดเด่นและแตกต่างกัน เช่น อิเหนาหรือละเด่นมนตรีเป็นโอรสของท้าวกุเรปันและประไหมสุรีนิลาอรตา แห่งกรุงกุเรปัน อิเหนาเป็นชายรูปงามมีเสน่ห์ เจรจาอ่อนหวาน นิสัยเจ้าชู้ ครั้นอิเหนาโตเป็นหนุ่มได้พบจินตลาและหลงไหลนางมาก จึงปฏิเสธไม่ยอมแต่งงานกับบุษบา แต่พอได้พบบุษบาก็หลงไหลรักนาง บุษบาเป็นธิดาของท้าวดาหาและประไหมสุรีดาหลาวาตี เป็นหญิงที่งามล้ำเลิศกว่านางใดในแผ่นดินชวา กิริยามารยาทเรียบร้อย คารมคมคาย ฉลาดเฉลียวทันคนใจกว้างและมีเหตุผล จึงผูกใจให้อิเหนารักใคร่หลงใหลนางยิ่งกว่าหญิงอื่น นางถูกเทวดาบรรพบุรุษของวงอสันแดหวาคือ องค์ปาตาลกาหลา บันดาลให้ลมพายุหอบไป ทำให้นางต้องพลัดพรากจากอิเหนา และพระบิดาพระมารดาเป็นเวลาหลายปี กว่าจะได้พบอิเหนาและวิวากัน โดยนางได้รับตำแหน่งเป็นพระมเหสุรีฝ่ายซ้าย จินตลาวาตี เป็นธิดาของระตูมันยากับประไหมสุรีจินดาสารี แห่งเมืองมันยา มีรูปโฉมงาม มีผิวสองสี นิสัยเจ้าอารมณ์ เอาแต่ใจตนเอง แสนงอน ช่างพูดประชดประชัน บางครั้งก็ก้าวร้าวหยาบคาย ครั้นอิเหนาได้รับคำสั่งจากท้าวกุเลปานให้ไปช่วยทำศึกที่กรุงดาหา ทำให้นางไม่ได้พบกับอิเหนาอีกเลย จวบจนเวลาผ่านไปนานหลายปี ท้าวกุเลปัน จะจัดพิธีวิวาให้อิเหนา จึงทรงมีสารมาถึงระตูมันยา ให้พาจินตลาไปเข้าพิธีด้วยในตำแหน่งป้าไหมสุรีฝ่ายขวา คุณค่าด้านกลวิธีการแต่ง 1. จินตภาพ กวีใช้คำบรรยายได้ชัดเจน ทำให้ผู้อ่านสามารถนึกภาพตามและได้รับอรรถรสในการอ่านมากขึ้น 2. ภาพพจน์ ภาพพจน์ที่กวีนำมาใช้มีหลายลักษณะ และล้วนทำให้บทละครเรื่องอิเหนามีความไพเราะสละสลวย และสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้ลึกซึ้งกินใจ ได้แก่ การเปรียบเทียบแบบอุปมาหรืออุปมาโวหาร เป็นการใช้โวหารเปรียบเทียบโดยใช้คำเปรียบเทียบเหมือนกับสิ่งหนึ่ง ทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น การเปรียบเทียบเกินจริง หรือการใช้โวหารแบบอติพจน์ เป็นการใช้คำเปรียบเทียบที่เกินจริง เพื่อเน้นความรู้สึกทำให้ผู้อ่านเห็นภาพและเกิดความรู้สึกที่ลึกซึ้งได้ง่าย 3. การเล่นคำ โดยการใช้คำซ้ำ มีการใช้ภาษาที่สวยงาม เล่นคำพ้องเสียง เล่นสัมผัสพยัญชนะ เพื่อให้เกิดความไพเราะ เช่น ตอน อิเหนาชมดง โดยนำชื่อนกกับชื่อไม้ที่เป็นชื่อพ้องกัน มาโยงสู่การคร่ำครวญ เมื่ออ่านแล้วเกิดความไพเราะมากขึ้น คุณค่าด้านความรู้และความคิด 1. แสดงให้เห็นถึงความเชื่อประเพณีและพิธีกรรม เช่น ความเชื่อเรื่องการทำนายโชคชะตาหรือโหราศาสตร์ ดังตอนที่ท้าวกะหมังกุหนิงยกทัพไปตีเมืองดาหา ก็ใช้โหรทำนายดวงชะตาของเขา แม้ตอนนี้อิเหนาจะยกทัพไปช่วยเมืองดาหา ก็ต้องพิจารณาฤกษ์ยามและมีการประกอบพิธีที่เรียกว่าฟันไม้ข่มหนาม 2. แสดงให้เห็นถึงสภาพการสงครามเมื่อครั้งอดีต แม้บทละครเรื่องอิเหนา จะมีเค้าเรื่องมาจากนิทานพื้นเมืองของชวา แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงดัดแปลงแก้ไขให้เข้ากับธรรมเนียมของไทย อาทิ การตั้งค่ายเมื่อมีสงครามในสมัยโบราณ 3. ให้ข้อคิดคติเตือนใจ ที่ว่าลูกใครใครก็รัก และตามใจลูกเกินไป บางครั้งความรักของพ่อแม่ก็อาจจะฆ่าลูกและฆ่าตนเองด้วย เช่น ท้าวกะหมังกุหนิง กลอนข้างต้นเป็นบทบรรยายความคิดของอิเหนาที่มีต่อวิหยาสกรรม ซึ่งเป็นโอรสของท้าวกะหมังกุหนิง โดยอิเหนาเห็นว่าเป็นเพราะวิหยาสกรรมนั้นลูกงาม จึงไม่แปลกใจที่ท้าวกะหมังกุหนิง ผู้เป็นพ่อจะรักใคร่เอ็นดูมาก จนสุดท้ายต้องมาตายเพราะความรักที่มีต่อลูกนั่นเอง